สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ 4 มิถุนายน 68 นะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาติดตามข่าวสารในเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย แล้วก็พยากรณ์อากาศฝนช่วงนี้อาจจะทิ้งช่วงไปวัน 2 วัน แล้วก็จะตกหนักลงมาอีกในช่วง 2-3 วันถัดไป ติดตามรับชมได้จากวิดีโอในคลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับ คลิปนี้จะมีการแนะนำในเรื่องของการเตรียมแอปทางรัฐกันด้วย เพื่อที่จะลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย รวมถึงการเตรียมแอปทางรัฐ เพื่อที่จะรองรับในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันด้วย ก็ต้องโหลดมาใช้สำหรับแอปทางรัฐ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยแอปไทยดีก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับในการโหลดแอปทางรัฐนั่นเอง เพราะว่าแอปทางรัฐมีประโยชน์ในเรื่องของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ การตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ การตรวจเช็คข้อมูลต่างๆของเรากับทางภาครัฐได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับ มาดูข่าวในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนะครับผม โดยนะครับจะเริ่มเมื่อไหร่ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง จากการที่รัฐบาลประกาศโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ในทุกสีทุกเส้นทางรวม 8 สายทาง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 68 พร้อมเตรียมยืนยันตัวตนการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ มีเงื่อนไขวิธีการลงทะเบียนอย่างไร ติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับสำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจะมีดังนี้ครับ ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เพื่อยืนยันตัวตน ในการ ที่จะใช้บริการระหว่างผู้ให้บริการที่ต่างกันได้ครับ ต้องมีเลขประชาชน 13 หลัก นักท่องเที่ยวต่างชาติจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรที่จะใช้ชำระค่าโดยสาร เปิดให้ลงทะเบียนเดือนสิงหาคม 68 เริ่มใช้สิทธิ์ 30 กันยายน 68 นะครับ ขั้นตอนลงทะเบียนง่ายไม่ซับซ้อน ผู้โดยสารไม่มีบัตรที่รองรับหรือลงทะเบียนไม่ทันตามกำหนดจะต้องชำระค่าโดยสารในอัตราปกติ แสดงว่าต้องลงทะเบียนให้ทันในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ รูปแบบการชำระเงินระยะเริ่มต้นนะครับ บัตร Rabbit ใช้กับรถไฟฟ้า 4 สายคือสายสีเขียว สายสีทอง สายสีเหลือง และก็สายสีชมพู บัตร MRT Plus ใช้กับรถไฟฟ้า 2 สายคือสายสีน้ำเงิน และก็สายสีม่วง บัตร Europay Mastercard and Visa EMV Contactless Card ใช้กับรถไฟฟ้า 6 สาย ได้แก่สายสีแดงครับแดงเข้มแดงอ่อน สายสีน้ำเงิน สายสีม่วงนะครับ รถไฟฟ้า Airport Rail Link รับเฉพาะบัตร ARL นะครับ สามารถใช้บัตรโดยสารที่ใช้อยู่เดิมได้ เพียงต้องลงทะเบียนบัตรเหล่านั้นผ่านแอปทางรัฐก่อน จึงจะได้รับสิทธิ์ 20 บาทตลอดสาย ปัจจุบันรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงนะครับ ใช้บริการค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับมีเพิ่มเติมเมื่อกี้ก็คือที่ว่าใช้บัตรเครดิต Europay Mastercard แล้วก็ Visa ได้กับรถไฟฟ้า 6 สายได้แก่ สายสีแดงเข้มแดงอ่อน สีน้ำเงิน สายสีม่วง สายสีชมพู แล้วก็สายสีเหลือง อันนี้ใช้บัตร Visa บัตรเครดิตได้กันนี้ก็ตอนที่เราใช้งานก็แนะนำสอบถามเจ้าหน้าที่กันด้วยนะครับ บางทีการใช้งานบางทีจะต้องมีการติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องในการแตะบัตรเครดิตก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งจากที่ผมไปใช้บริการมาที่รถไฟฟ้าที่กรุงเทพนะครับผม แต่ละสายก็จะมีความแตกต่างกันบางทีขึ้นสายนี้ไปลงอีกสายหนึ่งก็ไม่ได้ อย่างเช่นเขาเชื่อมต่อกันเนี่ยการแตะออกต้องแตะออกก่อนที่จะแตะเข้าอีกสายหนึ่ง อันนี้ก็มีเหมือนกัน ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูบางทีป้ายมันก็จะงงๆนิดนึง ถ้าใครใช้บริการครั้งแรกนะครับผม โอเค เมื่อลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วนะครับ ในปีแรกยังไม่สามารถใช้บัตรข้ามสายกันได้ ยังใช้บัตรค่าโดยสารตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางที่มีการเดินทางข้ามสายจะสูงสุดไม่เกิน 20 บาทนะครับ ทั้งนี้ในปี 69 จะเริ่มใช้ QR Code สำหรับการสแกนจ่ายค่าโดยสารผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมกันด้วย ทั้งนี้ในเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนะครับ ก็เพื่อจะเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนในการใช้บริการรถไฟฟ้า เพราะว่ารถไฟฟ้ามีหลายสายมากท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อสายต่างๆ เราเดินทางเนาะ ก็ต้องผ่านสีแดง ลงไปสีน้ำเงินนะขึ้นมา BTS อะไรประมาณนี้ก็คือเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการใช้บริการรถไฟฟ้านะครับผม โอเค ก็แจ้งข่าวสารการประมาณนี้กันก่อนนะครับ หากตัวนี้เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวสารกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ เดี๋ยวก็ถ้าเขาเริ่มลงทะเบียนก็จะมาแจ้งกันอีกที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอปทางรัฐแนะนำโหลดไปที่มือถือกันได้เลย เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนนะครับ รวมถึงในเรื่องของแอปทางรัฐก็จะมีประโยชน์ในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐกันด้วยนะครับ ส่วนข่าวต่อไปท่านผู้ชมที่เราคุยกันก็คือในเรื่องของฝนท่านผู้ชมในเรื่องของฝนนะ ฝนช่วงนี้ท่านผู้ชมครับก็จะเขียวๆกัน อันนี้คือวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ อันนี้วันที่ 5 ทางภาคใต้ 3 4 5 ช่วงนี้ภาคใต้จะมีฝนตกค่อนข้างจะเยอะหน่อยทางภาคใต้นะครับ พอวันที่ 7 ทางภาคใต้ก็จะมีฝน ภาคอื่นก็มีประปรายท่านผู้ชมครับมีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่พอวันที่ 10 เนี่ยจะเริ่มตก ทั่วไทยครับวันที่ 10 จะตกเยอะสีเขียวเต็มเลยท่านผู้ชม 10 11 12 นะครับก็จะตกเยอะหน่อย พอ 13 14 ก็จะเริ่มซาซาไปอีกท่านผู้ชมทีนี้ก็เดี๋ยวรอประกาศพยากรณ์อากาศ7วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอีกครั้งนะครับผมช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยรวมถึงโรคระบาดที่จะมาพร้อมกับหน้าฝนด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉี่หนูนะครับ การกินเนื้อสัตว์ดิบก็ยังมีส่วนของโรคกันอยู่นะครับโรคไข้เลือดออกที่มากับยุงโรคชิกุนกุนยานะครับโรคที่มากับยุงไข้มาลาเรียคนที่ไปหาเห็ดหาของป่าก็ป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับผมถ้าเป็นฉี่หนูก็เป็นเรื่องของการลุย พื้นที่แฉะน้ำขังต่างๆก็ เตรียมการป้องกันกันด้วยหรือว่าถ้าเราไปลุยน้ำมาก็รีบทำความสะอาดชำระร่างกายให้สะอาดกันด้วยงดการกินเนื้อสัตว์ดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบหมูดิบต่างๆลาบวัวลาบควายที่เป็นดิบต่างๆป้องกันกันไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับผมในการใช้ชีวิตทางนี้ก็คือโรคมันเยอะท่านผู้ชมถ้าเป็นยุงลายแต่เป็นเรื่องของยุงก็ต้องมีการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อันไหนที่มีน้ำขังก็คว่ำกันไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับคว่ำทิ้งไว้เลยท่านผู้ชม คว่ำทิ้งน้ำขังก็คว่ำนะครับผมเพื่อความปลอดภัย ทุกท่านทุกคนนะครับโอเคท่านผู้ชมก่อนลาจากกันไปก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของการรักษาศีล5นะครับศีล5นำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งทรัพย์นำมาซึ่งเป็นเหตุปัจจัยในการบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับผมการรักษาศีล5เป็นการรักษาตัวเราแล้วก็เป็นการรักษาผู้อื่นด้วยจะได้มีความสุขกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้หากมีข่าวสารเพิ่มเติมอย่างไรจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับสู้ๆกับวันทำงานวันนี้กันด้วยสวัสดีครับ